สวัสดีครับก้าวหน้าครับผมรับบทเป็นซองครับ
สวัสดีครับเทอร์โบครับรับบทเป็นเจครับผม
การร่วมงานครั้งแรกนะคะทั้งคู่
จริงๆก็ถือว่าเป็นการร่วมงานครั้งแรกของเรานะร่วมงานจริงๆอ่ะครั้งแรก
ถ้าเป็นคู่กัน
อ่า
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
เล่นเล่นด้วยกันจริงๆครั้งแรก
เล่นด้วยกันใช่ครับผม
ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะต้องปรับต้องจูนหรือต้อง
ครับ
จริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนรอติดตามว่า character ของซองกับเจอ่ะจะเหมือนหรือว่าต่างกับก้าวหน้า-เทอร์โบยังไง
อ่า
ฮะ
คือ ไม่อยาก spoil อ่ะแต่มันเรียกได้ว่า
อ่า
สลับกันเลยอะครับ
แล้วก็
ครับ
คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกับเราสองคนนะฮะ
ถามถึง character เลยดีกว่าเรื่องนี้เรา character ยังไง
อ่าครับ
character ของเราก็เป็นมือคีย์บอร์ดครับเป็นมือคีย์บอร์ดของวงที่จะเป็นคนแบบสนุก แล้วก็ซนๆแล้วก็แบบชอบหาเรื่องคนอื่นตลอดเวลา
คือเล่นตลอดเวลาครับ
อ่า
เล่นตลอดเวลา
ตรงกับชีวิตจริงกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ใช่ โอ้โห โบให้โบตอบว่าตรงกี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์ ศูนย์เลย
<laughs> อ่า
ครับ
ก็ประมาณ10%แล้วกันนะ
อ่า
เราล่ะครับผม
โบ
เรา โบก็จะเป็นคนนิ่งๆครับเป็นหัวหน้าวงเป็นมือเบส
อืม พี่เจคนครู
ใช่เป็นแฮชแท็กพี่เจคนครู
อืม
ก็คือจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เขาเรียกว่า คิดตลอดเวลา
อืม
จะวางแผนแล้วตัวเองก็เก่งที่สุดในทุกเรื่องเป็น perfectionist ทุกเรื่องเลย
อย่างคู่เรานี่คือดนตรีพาให้เราไม่ได้มาเจอกันใช่ไหมคะหรือยังไง
ฮะ
อะไรนะครับ
อย่างคู่เรานี่คือดนตรีพาให้เราได้มาพบรักกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
จริงๆเราเป็นเพื่อนกันครับผม
ครับ
ฮะเรา <laughs> ยังไงเดี๋ยว
ยังไง
ให้ทุกคนรอดูดีกว่า
ฮะ
อาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ไม่อะไรก็ได้
ฮะ ไม่มีอะไรอะ
คือคนคาดหวังนะว่าเราสองคนจะต้องแบบว่าลงเอยกันอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ <laughs> ก็
ลงเอยกันหรือเปล่าหรือยังไง
อยากให้ทุกคนรอดูดีกว่าจริงๆแล้ว
อ่า
ลงเอยหรือไม่ลงเอยไม่สำคัญแต่ว่าอยู่ที่ว่าระหว่างทางอ่ะสนุกแน่นอน
อ่า
แสดงว่าระหว่างทางก็จะมีอุปสรรคมากมายเหรอคะหรือยังไง
ใช่ครับ มันอยู่ตัวด้วยตัว ซองกับเจที่มันมีอะไรที่แบบ สนุกอ่ะ
ฮะ
ต่างคนต่างแบบมีอะไรที่สนุก
ต่างมีเป้าหมายด้วย
ใช่ครับแล้วพอ มาเดินทางไปด้วยกันอ่ะมาเลยทำให้สนุกครับ
ครับ
มีความโวยวายใส่กันเหรอหรือยังไง
ประมาณนั้นเกือบจะ
ก็ อาจจะเป็นอารมณ์แกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรเงี้ยแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราก็แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ต่างคนต่างอยากจะเอาชนะกันหรือยังไงคะ
อ่า
คนนี้จะเป็นคน เรียกว่าสนุกตลอดเวลาไม่ค่อยคิดอะไรมากกว่าครับ
อ่าใช่ อ่าครับ
ไม่ได้แกล้งกันไปขนาดนั้น
อืม
คนคาดหวังมากกับฉาก love scene เราสองคน
โอ้ย
โอ้โหอย่าคาดหวังเลยดีกว่า
ครับอันไม่มีอะไม่มี
ไม่มีเหรอ
<laughs> เลิฟซีนดูในชีวิตจริงเหรอเอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไง มีของ
<laughs>
ก็คือในเรื่องอาจจะไม่ได้เห็น love scene เลยใช่ไหม
อาจจะไม่ได้เห็นเลิฟซีนครับ
แฟนๆก็อดใช่ไหมอย่างงี้
เราดูเรื่องหน้าแล้วกัน
จะได้เห็นแบบ character อื่นมากกว่า love scene
<laughs> ใช่ครับอาจจะได้แล้วอาจจะได้เห็น
ครับ
character ใหม่ๆของก้าวหน้าเพราะแบบหลายคนเท่าที่แบบบางคนก็อาจจะยังติด
ใช่
character เดิมอะไรของก้าวอย่างเงี้ยครับอยาก
เราคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ไหมครับ
ถามว่าคาดหวังไหมจริงๆก็อาจจะไม่ได้คาดหวังว่า จะยังไงแต่ว่าที่สำคัญเราอยากทำให้ดีที่สุดครับก็เป็นผลงานหนึ่งที่เราอยากจะสร้างให้ทุกคนได้มีความสุขกันครับ
อ่าครับ
คิดว่าเสน่ห์ของคู่เราอยู่ตรงไหนที่ไม่เหมือนคู่อื่น
ความที่คนหนึ่งจริงจังกับทุกเรื่องเลยแล้วอีกคนหนึ่ง ไม่จริงจังกับสักเรื่อง
เออ
อันนี้คือเสน่ห์ของคู่นี้ครับ
แฟนๆว่าไงบ้างล่ะ
โอ้โหตอนเปิดตัวมาแรกแรกแรกนี่คือ ภายในก็ดีใจครับหลังจากที่รอซีรีส์ที่เราจะได้เล่นด้วยกันมานานก็
กระแสดี
ใช่ครับ
ตอนที่เปิดตัวกระแสดีมากใช่ครับแฟนจากแฟน
ดี เราเลยรู้สึกดีใจมากที่วันนี้แบบเราได้มีผลงานด้วยกันสักทีอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบพวกเราสองคนครับ
เตรียมตัวรับมือกับดราม่าหรือกระแสเปรียบเทียบต่างๆกับซีรีส์เรื่องอื่นไหมครับ
โอ้โหไม่เคยนึกถึงเรื่องการเปรียบเทียบเลยแต่ว่า
ๆครับ
แค่เราทำ
เราทำของเราเองให้ดีที่สุดเรา
ใช่
ไม่ได้อยากจะไปมองเปรียบเทียบกับคนอื่นฮะ
ครับ
กลัวดราม่าไหมครับนอกจาก ด้วยความที่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำมาจากนิยาย
อืม
อาจจะไม่เหมือนนิยาย100%อะไรประมาณเนี้ย
ก็ถามว่ากลัวไหม สำหรับก้าวก็ไม่ได้รู้สึกกลัวครับแต่ว่า อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูครับเพราะว่าด้วยความที่พี่เจนพ่วงกับ พี่เจนก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์แล้วก็มีผลงานที่
ประสบการณ์ ที่ดี
ดีออกมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วอยากให้ทุกคนแบบมั่นใจแล้วก็ ลองเปิดใจดูคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกแน่นอนครับ
แฮชแท็กของทั้งคู่มียังคะ
เจคนครูครับ
<laughs> ซองอะไรเดีย
ซอง ไม่รู้เหมือนกันอ่ะต้องรอเก็บไว้คิดก่อน
เออ เออเอาเก็บไว้คิดก่อนเก็บไว้คิดก่อน
คู่ของเรายังไม่มี
อ๋อคู่ของเราคือ
ซองเจซอง
ไม่ใช่ <laughs> ก้าวไปกับเธอไม่ใช่เหรอ
อ๋อซอง อ๋อก้าวไปกับเธอครับ
อ่าก้าวไปกับเธอครับ
เอาแล้วเจซองอ่ะ
ซองเจ
เอาซองเจก็ได้
อ่า
เอาฝากแฟนๆติดแฮชแท็กกันเยอะๆหน่อยสำหรับ
<laughs> อ่าสำหรับ
ครับ
เรื่องนี้ก็ถ้ามีอะไรอยากจะพูดคุยหรืออยากจะ
เสนอ
ใช่
ความคิดเห็น
ใช่ก็อยากไฟฝากติดแฮชแท็ก
ติดแฮชแท็กนิติแมนแฟนวิศวะครับผม
นิตแมนแฟนวิศวะแล้วก็ ถ้าอยากพูดถึงเราสองคนก็ติดแฮชแท็กซองเจแล้วกัน
ซองเจ
ซองเจ
เจซอง
ไปฉุบ
โอ๊ยทำไมเหมือนกัน
โอ้ ซองเจแหละซองเจแหละ <laughs> ซองเจครับผม
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบัคุณคร
บ
ครับ
ับ